ขอชมเชยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ที่ตามผู้ต้องหาให้ผมได้นะครับผมก็ฝากไว้กับทุกคนที่เจอปัญหาแบบผม หรือว่าเจอเจอเรื่องราวแบบผมนะครับก็เชื่อมั่นตอนนี้เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยครับว่าเขาไม่ละเลยสิ่งตรงนี้แน่นอน ถึงจะเป็นสิ่งเล็กเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นเงินจำนวนมาก ไม่ช้าก็เร็วครับเขาจะต้องทำงานตรงนี้จับกุมมาให้ได้แน่นอนผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับขอบคุณมากครับผม
ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปที่สภอ.ปากเกร็ดครับไปตามคดีกล่องสุ่มพิมรี่พายทำพิษและปรากฏว่าหลานเจ้าของบ้านที่ผมเช่าทำเป็นสำนักงานเนี่ยเขาโดนตุ๋นได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทตอนนี้นะครับทางตำรวจเขาโทรมาตามเขาบอกว่าเขาจับคนร้ายได้แล้วคือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับจำได้ใช่ไหมครับว่ากล่องสุ่มแสนบาทของพิมรี่พายเนี่ยสร้างปรากฏการณ์ขายเป็นร้อยล้านได้ภายในเวลาห้านาทีสิบนาทีต่อมาเนี่ยเธอก็ไปทำกล่องสุ่ม หนึ่งหมื่น บาทไอ้กล่องสุ่ม หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยแหละครับเธอขายได้เป็นแสนกล่องเป็นร้อยล้านเหมือนกันแต่มีความแตกต่างครับปรากฏว่ามันมีการเคลมสินค้ากันเยอะเพราะว่าหนึ่งช้าทุกคนบ่นเหมือนกันหมดว่าช้าอย่างที่สองคุณภาพที่ส่งมาเขาไม่โอเคและอย่างสุดท้ายเวลาติดต่อขอตามสินค้าขอปรึกษาเรื่องปัญหาสินค้าล่าช้าหรือสินค้าไม่ได้คุณภาพอย่างที่เขาคาดหวังเนี่ยปรากฏว่าไม่มีช่องทางให้ติดต่อกลับโดยง่ายกลุ่มลูกค้าเหล่านี้นะครับหลายคนก็เลยไปโพสต์ในแฟนเพจพิมรี่พายในคอมเมนต์โพสต์นั้นโพสต์นี้เพื่อหวังว่าจะให้ทางทีมงานเนี่ยติดต่อกลับมาอย่างนี้ปรากฏว่าไอ้คนที่มันติดต่อกลับมาเนี่ยแม่งไม่ใช่ทีมงานแม่งเป็นพิมรี่พายเซินเจิ้นพิมรี่พายเซินเจิ้นเนี่ยก็ติดต่อกลับมาโดยแบ่งทีมแบ่งหน้าที่การอ้างว่าเป็นทีมงานทำรับเคลียร์โดยเฉพาะมีการตั้งกลุ่มไลน์มีการตั้งไลน์ตั้งเฟซเฟซที่เข้ามาคุยก็เป็นเฟซพิมรี่พายเซินเจิ้นสาขาสองนะคือพวกนี้ทำกันแบบเป็นขบวนการอะแบ่งหน้าที่กันทำชัดเจนแล้วพอลูกค้าเนี่ยหลงเชื่อนะเชื่อเพราะว่าเห็นรูปพิมรี่พายแล้วก็มีคนทักกลับมาเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปโพสต์ในคอมเมนต์ของพิมรี่พายจริงๆ ก็เลยเข้าใจว่าเป็นทีมงานเป็นแอดมินของพิมรี่พายก็เลยคุยด้วยคุยไปคุยมาเขารู้ข้อมูลส่วนตัวหมดเลยเขารู้ข้อมูลว่าตัวเองสั่งซื้ออะไรยังไงเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างก็ปรากฏว่ามิจฉาชีพเนี่ยก็หลอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้ถ้าลูกค้าไม่โอเคไม่สบายใจ ซึ่งเป็นตามนโยบายของเจ๊พิมรี่พายที่ประกาศในไลฟ์สดอยู่บ่อยๆครับใครไม่พอใจดิฉันจะคืนเงินให้เลยค่ะไม่ต้องถามกันเข้ามานะคะฉันจะคืนให้ค่ะไอประโยคนี่แหละครับทำให้มิจฉาชีพบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเดี๋ยวพี่พิมพ์จะคืนให้เลยค่ะไอพิมรี่พายเซินเจิ้นเนี่ยมันก็ก๊อปไปแล้วมันก็เอาไปหลอกคนไปทั่วคนก็เข้าใจว่ามันเป็นนโยบายของพิมรี่พายจริงก็ไม่ทันฉุกคิดแล้วทีเนี้ยวิธีการตัวที่พีคที่สุดเลยก็คือมันใช้เป็น เอส ซี บี ของแม่มณี เวลาที่จะต้องโอนเงินกลับมาคือ เอส ซี บี เนี่ยเขาจะมีแม่มณีช็อปใช่ไหมครับสำหรับร้านค้า ในแม่มณีช็อปสำหรับร้านค้าเนี่ยปรากฏว่าถ้าเรามี คิว อาร์ code เราไปสแกนเนี่ยมันขึ้นเป็นรหัสเว้ยพอมันขึ้นเป็นรหัสเนี่ยไอคนที่มันไม่ได้ใช้ประจำเนี่ยมันก็จะงงๆว่าเอ้ยรหัสรับเงินเหรอวะหรือมันคือรหัสอะไรเอ้ยน่าจะเป็นรหัสรับเงินแหละเขาให้สแกนก็สแกนสแกนเสร็จปุ๊บเงินไม่ได้เข้านะครับเป็นเงินออกเพราะมิจฉาชีพบอกว่าสแกนเพื่อรับเงินอ่าสแกนเพื่อรับเงินถามว่ามันมีจริงไหมมันก็มีจริงไม่ใช่มันไม่มีจริงแต่มันไม่ใช่แบบนี้มันเป็นอีกแบบนึงไอ้สแกนเพื่อรับเงินเนี่ยมันเป็นกรณีที่มึงเอาโทรศัพท์เนี่ยไปสแกนสแกนจากของเขาที่เขาตั้ง คิว อาร์ code ไว้หรือเอา คิว อาร์ code ของเราเนี่ยไปให้เขาสแกนแล้วค่อยให้เขาเนี่ยโอนเงินมาให้แต่ปรากฏว่าในกรณีนั้นเนี่ยมันเป็นเงินออกอ่าอย่างเช่นนะคุณซื้อกล่องสุ่ม หนึ่งหมื่น คุณจะคืนเงินใช่ไหมอ่ะคุณจะรับเงินคืนงั้นก็เงินคืน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับค่าขนส่งประมาณหลัก สองสามร้อย หรือยังไงเนี่ยนะคือมันไม่ใช่ตัวเลข หนึ่งหมื่น บาทกลมๆอ่ะมันจะมีเศษอยู่ทีเนี้ยไอ้พิมรี่พายเซินเจิ้นเนี่ยมันก็ทำเหมือนกับตัวจริงเป๊ะเลยมันก็บอกว่าเนี่ยจะคืนให้พร้อมค่าส่งเลยแล้วมากกว่านั้นนะให้เงินปีใหม่ด้วยคือตอนที่ผมพาไปแจ้งความเนี่ยมันช่วงเทศกาลใกล้จะปีใหม่มันเป็นช่วงธันวาไปปลายเดือนแล้วปรากฏว่าพอเขาไปสแกนเนี่ยด้วยความที่ว่าหนึ่งจะได้เงินคืนสองพิมรี่พายแจกตังค์อีกได้อีกหมื่นหรือได้อีกหลักพันผมจำไม่ได้แล้วแหละปรากฏว่าเธอก็สแกนสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอก็ส่งกลับไปถามมิจฉาชีพนะถามพิมรี่พายเซินเจิ้นว่าตกลงว่าเนี่ยมันเหมือนเงินออกเลยนะคะมันใช่รับเงินแน่หรอเซินเจิ้นเธอก็เลยบอกว่าอุ้ยไม่ต้องกลัวค่ะอันนั้นแหละค่ะเงินเข้าแน่นอนเธอก็เลยกดโอเคไปพอกดโอเคเท่านั้นแหละเอ๊ะครั้งแรกเงินมันออกนะคะเงินไม่ได้เข้าเซินเจิ้นก็เลยบอกว่าอ้าวขอโทษค่ะส่งไปผิดเอางี้เดี๋ยวเอา คิว อาร์ code ตัวใหม่ไปนะคะ ตัวใหม่มา สองหมื่น คือตอนแรกโดนไปแล้วหมื่นหนึ่งใช่ไหมตัวที่สองคือจะคืนให้ก็คือ สองหมื่น สองหมื่น เอ๊ะมันใช่เหรอคะมันเงินออกหรือเปล่าคะไม่ใช่เงินออกค่ะเงินเข้าแน่นอนค่ะเมื่อกี้ส่งผิดค่ะขอโทษด้วยค่ะกดสแกนมาเลยนะคะกดโอเคอีกรอบหนึ่งกลายเป็นว่าเงินออกไป สามหมื่น แล้ว ซื้อของหมื่นหนึ่งจ่ายจริงถึงพิมรี่พายตัวจริงอีก สามหมื่น เจอเซินเจิ้นเข้าไปจบเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่วันเดียวกันจากที่ผมพาไปแจ้งความเนี่ยก็มีผู้เสียหายจากจังหวัดต่างๆนะครับที่ซื้อกล่องสุ่มของคุณพิมรี่พายโดนในลักษณะเดียวกันก็คือพอไปทวงสินค้าแล้วก็โดนมิจฉาชีพแฝงตัวมาหลอกแบบนี้
ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับในกรณีที่ท่านสงสัยหรือแม้กระทั่งการโอนเงินเข้าไปในบัญชีคนกลางหรือเราที่เราเรียกบัญชีม้าเนี่ยก็ตามเนี่ยครับถึงแม้เขาจะรู้ไม่รู้ก็ตามหรือแม้เราจะรู้ว่าเขารับจ้างเปิดบัญชีก็ตามนะครับสิ่งพวกนี้เป็นการยากนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะจะรวบรวมนะครับพฤติกรรมของคนร้ายที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยแต่ผมเชื่อเลยบัญชีม้าลักษณะบัญชีคนกลางอย่างเงี้ยจะเป็นบัญชีซ้ำๆๆเหมือนที่เกิดขึ้นนะครับเกิดที่ภาคใต้นครบาลแต่ว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยสามารถจะเข้าไปอยู่ใน Facebook ของเพื่อนของท่านเป็นกลุ่มเพื่อนของท่านหรือเข้าไปอยู่ในแอดมินของผู้เสียหายที่มี volume เยอะๆเหมือนเพจของคุณพิมรี่พายเนี่ยนะครับหรืออาจจะมีคนที่ซื้อของเยอะๆกลุ่มพวกนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มพวกนี้นะครับเข้าไปดูเข้าไปส่องแล้วก็รู้ว่าจะเห็นพฤติกรรม อย่างไรที่สามารถจะเอาชนะพี่น้องประชาชนในความรู้สึกตรงนั้นนั้นได้เช่นความรู้สึกอยากได้ของอยากได้ซื้อของหรือแม้กระทั่งโทรเข้าไปในขณะที่ตอนเช้าที่กำลังงงเงียไม่รู้เรื่องนะครับหรือกระทั่งที่เราสับสนเนี่ยก็สามารถให้เราโอนเงินพันเงินหมื่นได้คือเขาไม่ได้ทำคนเดียวคนเดียวเขาทำหลายๆคนนะฮะเงินพันก็เป็นเงินพันมันหมื่นเงินหมื่นก็เป็นเงินแสนเงินแสนก็เป็นเงินล้านฉะนั้นการจะยินยอมหรือไม่ยินยอมผมว่าไม่ใช่ประเด็นมันอยู่ที่พฤติการที่พี่รนพูดรู้ว่าเขาสามารถจะโกงกับพี่น้องประชาชนได้แล้วก็พูดให้เราเชื่อในลักษณะเงินแค่ไม่กี่พันบาทกี่หมื่นบาทได้ผมว่าใจเขาเขาไม่ใช่คนคนไทยที่อยู่ในภาวะที่เราต้องช่วยเหลือกันดังนั้นสิ่งพวกนี้ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงบัญชีตัวเลขที่ท่านถูกโอนเข้าไปและสามารถจะได้เงินคืนหรือไม่ได้เงินคืนก็ตามเนี่ยก็สามารถจะขอให้ตำรวจได้ช่วยท่านได้ นะครับเลยเพราะทุกสถานีก็ได้นะครับท่านท่านไม่เดินท่านสื่อสารปากเกร็ดไม่ได้ก็ลองให้โรงพักอื่นหรือภาคอื่นก็ได้นะครับสื่อสารมาสื่อสารมาที่ภาคโดยตรงก็ได้ผมเป็นรองผู้บัญชาการก็สามารถจะคุยกับภาคต่างๆได้โดยตรงและสามารถช่วยเหลือให้ท่านได้ตอบโจทย์ได้ว่าเงินที่ท่านสูญหายได้ไม่ว่าจะมากกันน้อยตามตำรวจใส่ใจนะครับก็เป็นประเด็นที่ฝากข้อห่วงใยกับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อครับ ขอบคุณนะ